สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO Toys อีกแล้วนะครับผมวันจะมารีวิวตัวนี้กันครับเป็นงาน จี แอนด์ จี กับ Nezuko นะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ของลายอ่า Demon Slayer นั่นเองหรือ Kimetsu no Yaiba นั่นเองก็คืองาน จี แอนด์ จี ก็จะทำแต่ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงอ่าอันนี้ก็จะเป็นหน้ากล่อง อันนี้เป็นด้านข้าง อ่าอันนี้เป็นด้านหลัง อ่าอีกข้างหนึ่ง ข้างบน แล้วก็ข้างล่างครับอ่ะคราวนี้เราจะมาแกะดูข้างในกันนะครับ ในกล่องนะฮะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ อ่า จะกล่องใหญ่ฮะแต่ตัวไม่ได้ใหญ่ตามเท่าไหร่นะฮะอันนี้คือจะมาเป็นถุงถุงเดียวแบบนี้เลย อ่าตัวนี้จะไม่มีแยกส่วนอ่ามาเต็มตัวเลยอย่างนี้นะฮะแล้วก็มีฐานมาให้อันเล็กๆนิดนึงเดียวเอง นี่ไซส์ประมาณนี้อ่ะทีนี้เราจะมา แกะดูข้างในกันนะครับ ตัวฐานนะครับจะออกเป็นน้ำตาลน้ำตาลไซส์นิดเดียว อ่าส่วนตัวตัวนี้ก็คือจะไม่ได้แยกส่วนอะไรจะมาเป็นตัวเต็ม ทั้งหมดจะหันยืนข้างอยู่นะฮะประมาณนี้ อ่ารายละเอียดก็คือถือว่าโอเคเลย อ่าชุดอันนี้จะเป็นปั๊มอ่าจะเป็นรอยตัดลงไปข้างล่างนะฮะตัวผ้าคลุมก็คือจะมีลายเป็นเส้นๆอยู่ด้านหลัง นี่ ตัวสีผมก็คือจะไล่ออกมาเป็นสีออกส้มๆตรงปลายผมนะฮะตัวหน้านี่ น่ารักฮะอันนี้น่ารักนี่หน้าก็จะประมาณนี้ ตาจะเบ๊วๆเลย อันนี้มือก็คือจะอยู่ตรงหน้าอกเป็นประมาณนี้ นะฮะลายผ้าเสื้อข้างใน ก็จะมีเหมือนกันนะครับ รายละเอียดถือว่าโอเคเลยตัวนี้นี่ อันนี้ถ้าฐานเนี่ยจะเป็นรูแบบรูเดียวอ่า ใส่แล้วก็ยืน อ่า เล็กๆฐานเล็กๆแค่นี้เองฮะยืน เนี่ยแบบนี้ได้เลย ค่อนข้างแข็งแรงนะฮะอันนี้ เดี๋ยวเราจะหมุนให้ดูมา อ่าอันนี้ก็คือจะเหมือนเป็นลักษณะของการยืนหันข้างเดี๋ยวหากล่องเตี้ยกว่านี้หน่อยแล้วกัน อืม นี่ก็จะประมาณนี้ ชื่อ นะฮะ อันนี้นะครับความสูงเนี่ยของเนซึโกะจะอยู่ที่ ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นี่ถึงปลายผมนี่ อยู่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า คิดว่าน่าจะสูงกว่า SEGA นะฮะ เดี๋ยวผมหยิบมาเทียบให้ดูแล้วกัน นี่รายละเอียดก็จะประมาณนี้เลย นะฮะ ถ้าเทียบกับ SEGA นะครับ อ่ะโอเคครับ อันนี้ถ้าเทียบกับ SEGA คือตัว SEGA จะเตี้ยกว่า อ่า ตัวนี้จะสูงกว่าหน่อยนึง นะฮะ รายละเอียดก็ถือว่าใกล้เคียงกัน อ่า คราวนี้ก็คือแล้วแต่ความชอบนะฮะว่า ชอบงานไหน แต่ถ้าเป็น DXF เนี่ย ก็คือจะเตี้ยลงมาอีก อ่า อันนี้เราก็ไปดูเอาเองว่าชอบตัวไหนแบบไหนยังไงนะฮะ ไซส์แบบไหน action ท่าไหน อ่ะ นี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูที่ช่องของ OHHO Toys นะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ